สวัสดีนะครับ ผมกิตครับ จากสังกัดลาน่าครับ ลาน่าเนี่ยเป็นสังกัดที่ดึงผมมาในแอป BIGO Live นะครับ ซึ่งผมเป็น วี เจ คนแรกของสังกัด เริ่มมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับลาน่าเราอยู่กันแบบเพื่อนนะ ก็อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยครับสบายๆ
สวัสดีค่ะใบขวัญสังกัดบีค่ะ น่าจะเป็นความหลากหลาย แล้วก็การพัฒนาค่ะ ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง จริงๆไม่จำกัดเลยค่ะ ทุกเพศทุกวัย จริงๆอ่ะเป็นคำพูดแบบเล่นๆเนาะแต่ว่าก็พูดกันมาแบบเรื่อยๆจนแบบติดปากก็คือแบบสังกัดบีอันดับหนึ่งของประเทศ
ก็สวัสดีค่ะชื่อแป้งค่ะ เป็น ซี อี โอ ของสังกัด Secret ค่ะ ก็เอเจนซี่ของเราอะค่ะก็เหมาะสำหรับคนยุค สองพันยี่สิบเอ็ด มากค่ะ ในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้ได้ผลตอบแทนสูง ก็คือทุกคนนะคะสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในสังกัดเราได้ ยิ่งถ้าชอบพูดคุย ชอบร้องเพลง หรือว่ามีความสามารถพิเศษอะไรเนี่ย ก็สามารถร่วมงานกับเราได้แล้วค่ะ คิดจะไลฟ์คิดถึง Secret ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโอครับ เป็นหัวสังกัด Rebirth นะครับ ผมมีประสบการณ์ในด้านของการพัฒนา วี เจ แล้วก็การไลฟ์มาเจ็ดปี การสร้างคนที่จากไม่มีอะไรเลย ให้เขามีอ่ะ มันคือจุดเด่นของผมครับ ผมว่า หน้าตาไม่ดี ไม่เก่ง ไม่พร้อม ทุกอย่างเนี้ยไม่ใช่ปัญหา อันเนี้ยพัฒนาได้ เพราะว่าคนเราเริ่มจากความไม่พร้อมอยู่แล้วครับ ฉะนั้นให้ความไม่พร้อมนั้นโตไปพร้อมกับพวกเรา เข้าใจเข้าถึงพึ่งพาได้
สวัสดีครับ ผมกีดสังกัดเคครับ มีการไลฟ์สดแบบฟรีสไตล์ครับ แล้วก็มี train ให้เหล่า วี เจ ทุกสัปดาห์ทำให้เรารู้ถึงปัญหา และก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ครับ คนที่มีความตั้งใจและก็มีความขยันครับ แค่สองข้อนี้ก็สามารถมาเป็นครอบครัวของเราได้แล้ว
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
สวัสดีค่ะเปิ้ลค่ะ
จากสังกัดเลิฟนะคะ
ในเรื่องของการใส่ใจดูแลผลักดันนะคะเราไม่ทิ้งน้องแน่นอนนะคะเพราะว่าเรามีทีมงานที่ดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาครบด้านเลยค่ะ
มันหลายหลากหลายสไตล์จริงๆค่ะ ฉะนั้นแล้วก็คือขอเน้นความตั้งใจแล้วก็ขอให้มีความสามารถพอค่ะ
เลิศ
เลิศค่ะ ฝ้ายนะคะจากสังกัดเซเลบค่ะ
จุดเด่นเอเจนซี่เรานะคะเอาปากกามาวงก็คงไม่พอค่ะ เพราะว่าเอเจนซี่เราเนี่ยได้จดทะเบียนเป็นบริษัทนะคะ ตามถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อที่จะ support น้องๆเกี่ยวกับการเดินเครดิตค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาจะคิดว่าสังกัดเราเนี่ยคัดแต่หน้าตานะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสังกัดเราเนี่ยพร้อมที่จะรับนะคะ คนที่มีความสามารถและอยากที่จะพัฒนาตัวเอง ทางเราจะเติมเต็มให้คุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ เราจะพาคุณไปไกลที่สุดค่ะ
ค่ะ ชื่อป๊อปปี้นะคะ มาจากสังกัดสโนนะคะ เป็นรองประธานสังกัดค่ะ เอเจนซี่ของเรานะคะ ก็จะมีการสอนวิธีการไลฟ์วิธีการสร้างจุดเด่นเพื่อดึงดูดให้ youth เข้ามาสนใจเราค่ะ คือสังกัดสโนนะคะ เราก็จะรับทุกคนที่สนใจอยากจะเป็น วี เจ จริงๆค่ะ ก็ไม่ซีเรียสเรื่องหน้าตานะคะ ขอแค่การพูดเก่งตลกขี้เล่นแล้วก็มีความสุภาพ ส่วนอื่นๆสังกัดก็จะแนะนำให้ค่ะ เราเข้าใจง่ายแล้วก็จะพาคุณไปให้ไกลที่สุดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้นะคะ จาก Lion Agency Digital Marketing ค่ะ อินฟลูเอนเซอร์ทุกคนเลยนะคะ ที่สนใจในด้านการไลฟ์อยากสร้างความสุขให้กับผู้ชมบน BIGO Live ค่ะ โดยน้องๆทุกคนมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดค่ะสำหรับสังกัดแล้วนะคะ ก็ต้องเป็นงานดีค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะครับ search ได้เลยที่ ลาน่าเอเจนซี่
สังกัดของเรายินดีดูแลและให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยค่ะ
ก็สำหรับคนที่สนใจจะเป็น วี เจ นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านวีค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่า สนใจที่จะร่วมงานกับเรานะคะ ก็สามารถติดต่อแป้งได้ค่ะ
ถ้าอยากพัฒนาตัวเองสังกัดผมยินดีต้อนรับอยู่แล้วครับ
มาอยู่บ้านเคด้วยกันครับ
สมัครมาได้นะคะ
มาเป็นครอบครัว Celebrity กับเรานะคะ
ยังไงก็ฝากสังกัดสโนด้วยนะคะ
Bigo Bigo.